สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและก็ผู้ที่เข้ามารับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เรามาดูแนวทางของฮานอยนะครับ จากผลเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้เข้าแค่รูดเหมือนเดิมนะครับ ต้องขออภัยสมาชิกไปด้วยนะครับ ตัวเจาะ ยังไม่เข้านะครับ เมื่อวานนี้ เข้าแค่รูดสามนะครับ มาของฮานอยปกตินะครับ ครับเมื่อวานนี้ฮานอยปกตินะครับ ออกไปที่ ฮานอยพิเศษนะครับ พิเศษออก เจ็ดหกเจ็ดนะครับ เจ็ดหกเจ็ด ข้างล่างออกเก้าเจ็ดนะครับ มีแต่เจ็ดนะครับเมื่อวานนี้ แล้วก็ฮานอยปกตินะครับ ออกหนึ่งแปดสอง ข้างล่างเจ็ดสามนะครับ มาเข้ารูดนะครับ ตัวจับคู่ได้แค่สามหกนะครับ ไม่ถึงสามเจ็ดนะครับ แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับ ออกศูนย์ แปดสอง ข้างล่างหกหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังดีครับ ยังตัวรูดของเราก็ยังกลับมาเดินนะครับ หลังจากที่หลุดไปหนึ่งงวดนะครับ มาเข้ารูด สามนะครับ ครับมาดูแนวทางของวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ของฮานอย ฮานอย เหมือนเดิมนะครับ พิเศษ กับปกตินะครับ สูตรวิ่งรูดของเราก็จะเอาสูตรเดิมนะครับ ก็ยังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับ ของวันที่ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ พค หกเจ็ด เด่นนะครับวันนี้ เรามาดู สูตรเดิมนะครับ มาดูว่าจะ ได้ตัวไหนนะครับ ใช้หลักร้อยของฮานอย วี พี นะครับ บวกด้วย หลักสิบ ล่างของฮานอยปกตินะครับ เจ็ดบวกศูนย์นะครับ ก็จะได้ศูนย์ อ้าวขออภัยนะครับ เจ็ดบวกศูนย์ก็จะได้เจ็ดนะครับ ได้เจ็ดนะครับเจ็ดลบ เจ็ดลบสองคงที่นะครับ เจ็ดหก ก็จะเหลือห้านะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับให้วิ่งรูดที่ เลขห้านะครับ เห็นวิ่งรูดของเราก็คือห้า มาดูชุดประกอบของเรานะครับตัวเจาะของเรา ว่าวันนี้จะโดนหรือเปล่านะครับจะเข้าไหมนะครับ ขอปรับสูตรนิดหน่อยนะครับเอา ผลของฮานอย วี ไอ พี นะครับสองตัวล่างนะครับบวกกัน หกบวกหนึ่งก็จะจะได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งลบหนึ่งนะครับก็จะได้ หก กับแปดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเอาสามตัวนี้นะครับ เอาสามตัวนี้มาเป็นชุดประกอบนะครับ ก็จะได้ ห้าหก ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดนะครับ ขอเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับเอา ตัวนี้จับคู่เลยนะครับก็จะเป็นหก หกเจ็ด หกแปดแล้วก็เจ็ดแปดนะครับ ชุดคู่โต๊ดนะครับ มันจะดึงมาจากตรงนี้นะครับ ลองทำคู่โต๊ดดูนะครับว่างวดนี้ ก็จะได้ ห้า หก แปด ห้า หกเจ็ด รอดูครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับมาเป็นแนวทาง สูตรอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับวันนี้ ลองดูครับ ของฮานอยวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ของเราเน้นไปที่ฮานอยปกตินะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนี่ก็ ติดติดไว้นะครับ ติดตัวเจาะนะครับติดตัวเจาะไว้ของฮานอยพิเศษ ถ้าฮานอยพิเศษห้ายังไม่มานะครับ เราก็ไปเน้นฮานอยปกตินะครับอาจจะรูดนะครับ ก็ลงเป็นแนวทางนะครับให้สมาชิกได้รับชมนะครับ แล้วก็ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้านะครับ เพราะส่วนมากซื้อฮานอยมัน มันได้ลงทุนเยอะครับมันเพราะว่ามันมีสามหน่อยสองหน่อยนะครับ แต่เราก็อย่าซื้อเยอะนะครับซื้อพอ สนุกสนุกนะครับพอได้ลุ้นนะครับ ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็ขอให้สมาชิก ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับเป็นผู้โชคดีนะครับถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆปังๆกันทุกทุกคนนะครับแล้วค่อยมาเจอกัน ในงวดต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ